ส่องลุคชิวชิวบ้านบ้านอั้มพัชราภาที่ยังสวยจึ้งจนผู้หญิงหลายคนอิจฉา ขึ้นชื่อว่าซุปตาสาวก็ถูกจับตามองทุกความเคลื่อนไหวสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เราจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว มักโพสต์ภาพสวยๆแต่งตัวจัดเต็มเมื่อมีงานอีเวนต์ถ่ายแบบต่างๆแต่ล่าสุดเธอมาในลุคบ้านๆแต่สวยออร่าจับมากโดยเธอโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดเอาแพตราป้ามาในลุคเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวเหวยรวบผมสบายสบาย เป็นลุคที่สาวๆหลายคนแต่งแต่สำหรับเธอนั้นออร่าเด่นกว่าใครแม้แต่งชิวๆจนแฟนคลับที่เห็นก็ต่างคอมเมนต์เห็นตรงกันว่าเป็นผู้หญิงที่แต่งชิลแล้วสวยกว่าใคร